ไม่เอานิร
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ไทรทันเมกะแคปพลัสใหม่
ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทางดื่มเปปทีนทุกวัน รีโกช่วยคุณได้ผมบางขาดร่วงใช้รีโกผู้หญิงก็ใช้ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะได้เวลาลุยข่าวร้อนกับคุณบรรจงและดิฉันอุมาพรค่ะ
ครับวันนี้ 26 เมษายนนะครับก็ตรงกับวันที่สื่อมวลชนเนี่ยจับตามองความเคลื่อนไหวของบุคคลสำคัญทางการเมืองก็คือนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้ารดน้ำพลเอกเปรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบรรยากาศในอีกมุมหนึ่งที่เป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มเสื้อแดงนะฮะก็
ค่ะ
เป็นการเคลื่อนไหวในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็เป็น งานสำคัญงานหนึ่งที่กลุ่มเสื้อแดงเนี่ยก็ให้ความสำคัญก็คือกรณี วันเกิดของน้องเกดนะฮะน้องกมลเกตอัคคหาสซึ่งเป็นพยาบาลอาสาที่ถูกยิงเสียชีวิตที่บริเวณวัดประทุมวนารามในการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่
ค่ะ
19 พฤษภาคมปี
ค่ะ
53 โดย บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มเสื้อแดงวันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำบุญให้กับ วันคล้าย ครบรอบวันเกิดของน้องเกดถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยวันนี้ก็อายุ 27 ปี
ค่ะ
พอดีนะฮะ
ค่ะ เมื่อครู่ก็จะได้เห็นคุณพเยาอัคคหาสคุณแม่ของน้องเกด นะคะซึ่งได้ตั้งโต๊ะแถลงจุดยืนในเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาจากนั้นในเวลา 19 นาฬิกาบนเวทีปราศัยนั้นคุณพเยาก็นำเค้กขึ้นบนเวทีแล้วก็ร้องเพลงวันเกิดเป่าเทียนวันเกิดแจกเค้กให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยแล้วก็พูดบนเวทียืนยัน ว่าคนเสื้อแดงไม่แตกแยกกันและอยากให้สสดูแลประชาชนบ้างเพราะประชาชนได้ต่อสู้มาเขาจึงได้รับการเลือกตั้งสส ปฏิเสธไม่ได้ว่าสสส่วนหนึ่งนั้นมาจากคนเสื้อแดง
ครับ คุณพยาวก็ยืนยันนะครับบอกว่า เรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยยังไงก็ไม่เอานะฮะแล้วก็ได้มีการเคยพูดกับคุณทักษิณ
ค่ะ
ว่าตัวเองนั้นไม่เอานิรโทษกรรม
ค่ะ
จากนั้นก็มีข่าวบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยออกมาบอกให้ลืมกันไปเดินหน้าปรองดองคุณพยาวบอกตัวเองเนี่ยไม่เชื่อคำพูดใครทั้งสิ้น แต่ก็ยังมั่นใจในตัวคุณยิ่งลักษณ์อยู่
ค่ะ
นะฮะ คุณยาวก็ บอกนะครับ ว่ากรณีที่ มีการไปรดน้ำพลเอกเปรมเนี่ยอยากจะฝากถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ว่าทำไมประเทศนี้พอมีอะไรก็เข้าพบพลเอกเปรมกองทัพก็ต้องเข้าไปรดน้ำ แล้วก็ มีคนออกมาระบุว่าพลเอกเปรมไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองในเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น คุณพยาวบอกพลเอกเปรมก็เคยการันตีคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ
ว่าประเทศไทยโชคดีที่มีนายกชื่ออภิสิทธิ์
ค่ะ
แล้วทำไม ตอนที่ประชาชนเสียชีวิตพลเอกเปรมไม่ออกมาแล้วก็ยังมั่นใจบอกคนที่อยู่เบื้องหลังทางการเมืองและยุ่งเกี่ยวอยู่ก็คือพลเอกเปรมคุณพยาวก็เชื่อแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นมุมบรรยากาศของกลุ่มเสื้อแดงที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้ซึ่ง
ค่ะ
แน่นอนฮะ ก็ควบคู่ไปกับบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางไปที่บ้านสีเสาเทเวศ สวมเสื้อสีชมพูเข้าพบพลเอกเปรมเพื่อ
ค่ะ
รดน้ำขอพร
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสที่คุยกันยาวมาก่อนที่จะถึงวันนัดหมายในวันนี้ก็คือว่ากลุ่มคนบางส่วนแน่นอนกลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนไม่พอใจ
ครับ
นะคะกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นกับกรณีที่เกิดขึ้นแต่ว่าทางรองนายกรัฐมนตรีทางแกนนำคนเสื้อแดงหลายส่วนก็ออกมาบอกว่าน่าจะคุยกันได้น่าจะทำความเข้าใจกันได้ทีนี้หลังจากการรดน้ำผ่านพ้นไปแล้วก็มีความคิดออกมามีความเห็นออกมาจากคุณชินวัตรหาบุญพาดที่ปรึกษารัฐมนตรีคมนาคม
ครับ
อีกมุมหนึ่งก็เป็นแกนนำคนเสื้อแดงด้วย ก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้บอกว่าพอมีข่าวว่านายกรัฐมนตรีนำคณะรองนายกรัฐมนตรีเข้ารดน้ำพลเอกเปรมปุ๊บก็มีพี่น้องเสื้อแดงที่ไม่สบายใจโทรศัพท์มาหาคุณชินวัตรเป็นจำนวนมากเพราะมองว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆแต่เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย คนที่เคยไปต่อสู้บางส่วนต้องตกงานบางคนต้องสูญเสียสามีลูกและหลานจึงเป็นธรรมดาที่จะทำใจลำบากเพราะว่าคุณชินวัตรบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้ยังคิดว่าพลเอกเปรมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเสื้อแดงต้องออกมาต่อสู้ คดีความคนเสื้อแดงบางคนหรืออีกหลายคนที่ยังอยู่ในคุกก็ยังอยู่ที่เดิมไม่เดินหน้าไปไหนคนเสื้อแดงที่โทรศัพท์มาหาคุณชินวัตรถามว่า เพราะอะไร คุณชินวัตรบอกก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ส่วนแกนนำคนเสื้อแดงที่พูดถึงแนวทางความปรองดองคุณชินวัตรบอกว่าเข้าใจว่าพูดไปก็ต้องกัดลิ้นด้วยความกล้ำกลืนฝืนทนแต่การปรองดองก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปยอมในทุกสิ่งให้กับคู่กรณีตามที่เขาต้องการให้เราทำแต่ต้องเกิดจากการที่มวลชนส่วนใหญ่ในประเทศอยากให้ปรองดองแต่ไม่ใช่แบบเลิกลากันไปชนิดที่ฆ่าคนก็ไม่ผิด
ครับ วันนี้คุณชินวัตรให้สัมภาษณ์เนี่ย คือก็พอจับใจความได้ว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
กับกรณีที่นายกรัฐมนตรี เดินทางไปที่บ้านสีเสาเทเวศ
ค่ะ
นะฮะ คุณชินวัตรเนี่ย เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาแสดงความเห็นบางคนก็มีลักษณะรุนแรง
ค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะบรรยายได้
ค่ะ
แต่ก็ได้บอกให้รู้ว่าประเพณีปฏิบัติก่อนครม.จะทำงานต้องเข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณตนคือสิ่งที่ควรกระทำแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องมีคนพิเศษอื่นอีกที่ต้องเข้าไปหมอบกราบ นะฮะ แล้วบอกอันที่จริงบ้านเมืองมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนถ้ามัวไปรดน้ำ มิต้องไปรดกันทั้งปีทั้งชาติหรือ นี่คือคำพูดที่ตีความได้ชัดเจนนะฮะว่าคุณชินวัตรนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่คุณยิ่งลักษณ์ไป
ค่ะ
รดน้ำ แต่ จุดหนึ่งที่ผมเนี่ยสงสัยในตัวคุณชินวัตร
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเขาถามเรื่องของพลเอกเปรมวันนี้เขาคุยกันว่า
ค่ะ
กรณีคุณยิ่งลักษณ์ไปพบพลเอกเปรมนั้นเสื้อแดงว่ายังไง แต่คุณชินวัตรเนี่ย ไม่รู้ยังไงฮะไปตอบแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับกรณีที่ครม.เนี่ย จะทำงานก็ต้องไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ นี่คนละเรื่องเลยนะ คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกันอะ
ค่ะ
กรณีถวายสัตย์ปฏิญาณก็อันนั้นก็ส่วนหนึ่งสิ ก็ไม่รู้ทำไมคุณชินวัตรถึงพูดไปพูดมาแล้วไปเชื่อมโยงเรื่องนั้นได้
เหมือนกำลังจะพยายามอธิบายฟังว่าได้พูดอะไรกับคนเสื้อแดงที่โทรศัพท์เข้ามาหาบ้าง ก็เป็นควันหลงค่ะบรรยากาศของการที่ รัฐบาลเองพยายามสร้างกระแสแห่งความปรองดองสร้างบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นเพื่อที่จะเดินหน้าความสมานฉันท์ในบ้านเมืองแต่ดูเหมือนว่าไม่ประสบความสำเร็จด้วยดีนัก
ครับ
ในมุมหนึ่งนะคะ
ทีนี้มาดูบรรยากาศนะครับหลังจากที่ทาง กรมศิลปากรนะครับเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมสถาปัตยกรรมพระเมรุนะฮะที่ เป็นพระเมรุในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
ค่ะ
ณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับซึ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมเนี่ย ระหว่างวันที่ 11 จนถึงวันที่ 25 เมษายนก็คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะฮะเมื่อวานนี้วันสุดท้าย
ค่ะ
อธิบดีกรมศิลปากรคุณโสมสุดาลียวนิช ก็ออกมาบอกนะครับว่าโอ้โหตอนที่เปิดให้เข้าชมเนี่ยก็มีประชาชนมีนักท่องเที่ยวมีคณะบุคคลจากทั่วทุกสารทิศเลย
ค่ะ
ได้เดินทางเข้าชมกันเนืองแน่นทุกวันโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายเนี่ย มียอดผู้เข้าชมเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวนะฮะ 26,239 คน รวมทั้งหมด 15 วันมีประชาชนเข้าชมทั้งสิ้น 286,000 กว่าคนนะครับ
ค่ะ
ส่วนการเปิดให้เข้าชมราชรถราชยานและพระยานมาศณโรงราชรถณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครปรากฏว่ามียอดผู้เข้าชมกว่า 43,000 คน นี่ฮะ แล้วส่วนใหญ่นี่
เดี๋ยวดูก็มีชาวต่างชาติก็มา
ครับอธิบดีบอกนะฮะว่ามีการทำแบบสอบถามประชาชนที่เข้าชมด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็พึงพอใจนะฮะ แล้วก็ รู้สึกว่า
อยากจะให้ขยายวันเวลาในการเปิดให้เข้าชมออกไปอีกเพราะว่าคือคนที่มาชมสะดวกก็ในกรุงเทพกับปริมณฑล
ครับ
คนต่างจังหวัดได้รับชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีทางโทรทัศน์แล้วบางส่วนก็อยากจะเข้ามาชมด้วยตาตัวเอง
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะ เริ่มรื้อถอนนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างแล้วก็งานตกแต่ง
ค่ะ
ในตัวของพระเมรุแล้วนะครับวันพรุ่งนี้
ส่วนวันนี้ก็เป็นการเก็บ
ครับ
ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับทั้งหลายที่ทางสวนนงนุชได้นำมาจัดประดับไว้วันนี้ก็ได้ทยอยขนย้ายออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็ งานตกแต่งประณีตศิลป์ต่างๆตัวโครงสร้างก็จะดำเนินการเช้าวันพรุ่งนี้น่าจะใช้เวลาในการรื้อถอนประมาณ45วันซึ่ง ได้รับความร่วมมือจากทางกองทัพบกในการจัดส่งกำลังพลเข้ามาช่วยดำเนินการด้วยค่ะ มาที่คดีใหญ่
ทีนี้มาที่ความเคลื่อนไหว
คดีใหญ่สำหรับวงการมวย
ใหญ่จริงๆเพราะว่ามีการฟ้องร้องเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านนะฮะ
ค่ะ
ค่ายป.ประมุขที่ก่อนหน้านี้ออกมาแถลงข่าวบอกจะเดินหน้าฟ้องแน่ วันนี้เนี่ยเอาจริงแล้วไปที่ศาลยื่นคำฟ้องเรียบร้อยนะฮะ
ศาลแพ่ง นะคะ
ศาลแพ่งรัชดาวันนี้ทนายความของค่ายป.ประมุขนะครับคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรคนที่ออกมาแถลงข่าววันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปยื่นคำฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ บัวขาวป.ประมุขขึ้นชกไทยไฟท์เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยมีการยื่นฟ้อง 5 รายด้วยกันนะครับก็คือ 1. บริษัทสปอร์ตอาร์ตที่จัดมวยไทยไฟท์ 2 ก็คือนายวิษณุอ่ำอนันต์โปรโมเตอร์ศึกไทยไฟท์ 3 คือนายธีรวัฒน์
ยั่วยิ้ม
ยั่วยิ้มนะฮะเป็นนักกายภาพบำบัด
ค่ะ
แล้วก็ 4 ก็คือตัวบัวขาวเองแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
เรียกค่าเสียหายเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคุณมาพร100 ล้านบาท
ค่ะ
โอ้โห
จากทั้ง5ส่วนที่ถูกฟ้อง
ครับ
แล้วก็ยังขอความคุ้มครองชั่วคราวห้ามบัวขาวเดินสายชกหรือโชว์ตัวในรายการต่างๆรวมทั้งนายธีรวัฒน์เองก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับบัวขาวอีกเพราะว่ายังมีคดีความในศาลเนื่องจากที่ผ่านมาค่ายป.ประมุขได้ชี้ว่านายธีรวัฒน์เป็นผู้ชักจูงบัวขาวออกจากค่ายแล้วก็อ้างตัวผู้จัดการของบัวขาวด้วยตอนนี้ศาล รับคำฟ้องแล้วค่ะและจะนัดไต่สวนนัดแรก16 กรกฎาคมนี้ อันนี้ทางคดีส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะก็จะเป็นทางคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาวันนี้มีการประชุมเพื่อพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงด้วยก็มีรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์ของกกท.มานะคะมีที่ปรึกษาโปรโมเตอร์ไทยไฟท์มีผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการของบริษัทสปอร์ตอาร์ต แล้วก็ทางค่ายป.ประมุขซึ่งได้รับหนังสือเชิญเข้าชี้แจงเหมือนกันวันนี้ไม่ได้เดินทางเข้ามาร่วมชี้แจงในการประชุมนะคะ ทาง คุณสกลวรรณพงศ์ค่ะซึ่งเป็นรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพของกกท.นั้นบอกว่าติดตามปัญหานี้มาโดยตลอดเหมือนกันแล้วทางกกท.เองเนี่ยบอกว่า30 เมษายนนี้ค่ะวันจันทร์จะเชิญบัวขาวกับฝ่ายจัดของไทยไฟท์มาชี้แจงและจะแจ้งข้อหากระทำผิดพรบมวยส่วนในวันที่2 พฤษภาคมก็จะนัดทางค่ายป.ประมุข และบัวขาวให้เข้ามาให้ข้อมูลซึ่งขั้นตอนแรกจะใช้มาตรการในการไกล่เกลี่ยให้ทุกฝ่ายยอมความกันก่อนหากว่า2 พฤษภาคมทางป.ประมุขกับบัวขาวมากันจริงก็ไม่ทราบว่าจะเป็นวันแรกหรือเปล่าที่ได้เจอหน้ากันสักที เพราะว่าทางค่ายป.ประมุขเองก็ ถึงแม้ว่าล่าสุดที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงเนี่ยจะบอกว่า จะฟ้องแน่นอนแต่ฟังเสียงดูแล้วก็เหมือนกับว่ายังอยากคุยกับบัวขาวอยู่แต่ว่ายังไม่ได้คุยสักที
ครับ ส่วนทางด้านของพัน อากาศเอกอรรถพงศ์ที่ปรึกษาโปรโมเตอร์ ในการจัดศึกไทยไฟท์นี่นะฮะเขาก็เอาหลักฐานสัญญาระหว่างบริษัทสปอร์ตอาร์ตแล้วก็
ค่ะ
บัวขาว โดยมีทางเสี่ยอุหัวหน้าค่ายมวยป.ประมุขลงนามเป็นพยานในสัญญา
ค่ะ
มาชี้แจงบอกว่าค่ายป.ประมุขเนี่ยที่บอกยื่นหนังสือคัดค้านไม่ให้บัวขาวขึ้นชกแล้วอ้างว่า ไม่ได้รับการยินยอมจากทางค่ายอันนี้ไม่จริงเพราะว่าทางบริษัทสปอร์ตอาร์ตทำสัญญากับบัวขาวเนี่ยวันที่31ตุลาคมปี
ค่ะ
53ก็ยังมีเสี่ยอุลงนามเป็นพยานอยู่นะฮะ ก็แสดงว่ารับรู้
ค่ะ
นะฮะส่วนกรณีที่ ตัวเองฝ่าฝืนพรบกีฬามวยนั้นก็พร้อมจะยอมรับผิดแล้วก็ยอมรับโทษพักใบอนุญาตตามที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าไม่สามารถนำบัวขาวขึ้นชกได้ตามที่ตกลงกับทางผู้จัดไว้เนี่ย
ค่ะ
ตัวเองก็เดือดร้อนเหมือนกันเพราะว่าสปอนเซอร์ที่สนับสนุนงานนี้เนี่ยอาจจะมีการฟ้องร้องได้เนื่องจากมีการโปรโมทงานไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เท่ากับว่าบัวขาวนี่เดี๋ยวจะต้องมีคิวในการชี้แจงยาวเลยนะคะ วันจันทร์นี้ไปชี้แจงพร้อมผู้จัดไทยไฟท์
ครับ
กับกกท.ก่อนแล้ววันที่2ก็ต้องไปเจอกับทางค่ายป.ประมุขชี้แจงกับกกท.เหมือนกันแล้วก็ทางกรรมาธิการก็นัด ที่จะให้มาพูดคุยอีกเหมือนกัน นะคะ
มาดูเรื่องของสภาพอากาศส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะ คนแก่กับเด็กนี่ต้องระมัดระวังช่วงนี้
ค่ะ
มีข่าวเกิดขึ้น ทุกวันนะคุณมพรว่ามีผู้เสียชีวิตจากอาการร้อน
ค่ะ
จัดแล้วก็
จนโรคประจำตัวกำเริบแล้วจังหวะช่วงที่เป็นลมหรือว่าล้มฟาดไปเนี่ยก็
ใช่ ครับ
กระแทกแรงจนกระทั่งน็อกไปเสียชีวิตไป
บางรายก็อาการหัวใจวายบ้างนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ วันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณวิทยาบุรณศิริ พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณหมอสมพงษ์บุญสืบชาตินะฮะก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมอาการของเด็กคนหนึ่งนะครับชื่อว่าเด็กชายกันตพงศ์หรือว่าน้องกัน มีสมผลอายุ4 ขวบนะครับ
ค่ะ
น้องคนนี้เนี่ยนอนป่วยอยู่ที่ใต้ต้นไม้หน้าศูนย์อนามัยชุมชนวัดกล้วยที่ตำบลกระมังอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
มีอาการวัณโรคขึ้นสมองนะครับแล้วเป็นเจ้าชายนิทราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
น้องเนี่ยป่วยมานานกว่า3 เดือนตั้งแต่ตอนช่วงก่อนน้ำท่วมอีกพอหลังน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยก็มีอาการไข้แล้วก็
อืม
ชักอย่างต่อเนื่องนะฮะทางแพทย์โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
ก็รักษานานนับเดือน
ค่ะ
จากนั้นก็ ไปที่โรงพยาบาลเด็กแล้วก็กลับมาที่โรงพยาบาลที่อยุธยาอีก
ค่ะ
แล้วในที่สุดก็ต้องออกมานอนรักษาตัวเองที่บ้าน ก็เป็นที่สลดใจแก่ผู้พบเห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วดูสิฮะสภาพร่างกายเนี่ยซูบผอมแล้วก็หลับอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ไม่มีอาการรับรู้หรือตอบสนองมากนักนะครับ แพทย์หญิงดวงพรบอกนะครับว่า น้องการมีอาการเป็นวัณโรคขึ้นสมอง เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยตรวจพบอาการระยะแรกก่อนน้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะต่อมาก็ ขาดการติดต่อกับทางโรงพยาบาลเนื่องจากน้ำท่วม
ค่ะ
แล้วก็ทราบว่าเด็กเนี่ย เล่นน้ำ ตอนที่น้ำท่วมขังในบ้านด้วยก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนแอและมีโรคแทรกซ้อน
อืม ค่ะ
มีผลต่อระบบประสาทควบคุมตัวเองไม่ได้เกิดอาการชัก
ค่ะ
มีอาการชักบ่อยนะฮะ ส่วนการนอนอย่างต่อเนื่องน่าจะมาจากการที่รับประทานยาคลายกล้ามเนื้อเพื่อไปควบคุมอาการชักหรือเกร็งก็ทำให้เด็กนั้นง่วงซึม
ค่ะ
ถ้าไม่ทำกายภาพบำบัดเนี่ยเด็กอาจจะแขนขาลีบลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วที่เด็กป่วยเป็นโรควัณโรคขึ้นสมองเนี่ยเพราะว่าคนในบ้านเองก็มีประวัติการเป็นวัณโรค
ค่ะ
และมีการสัมผัสก็ต้องไปดูถึงต้นตอ ส่วนเด็กจะไม่สามารถแพร่เชื้อได้แต่จะมีอาการกับระบบสมองนะฮะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเริ่มเป็นวัณโรคมากขึ้นเนื่องจากปัจจัยมาจากโรค HIV ด้วย
อืม
ที่จะมีอาการไอตามมาก็อยาก
ค่ะ
แนะพ่อแม่ที่เห็นลูกไอต่อเนื่อง2 สัปดาห์ ถ้าไม่หายเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพื่อไม่ให้เป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
คุณวิทยานะฮะ ก็ บอกนะครับว่าทาง ครอบครัวของน้องกันเนี่ยไม่มีความเข้าใจในเรื่องการใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง เพราะกลัวเรื่องของเงินที่จะใช้ในการรักษาพยาบาลทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
นโยบายรัฐบาลก็มีนโยบายในการรักษาเด็กอายุ ตั้งแต่แรกเกิดไปถึง6 ขวบ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะประสานกับทางสปสช.ในการให้สิทธิ์รักษาอย่างต่อเนื่องนะครับและจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี นอกจากนี้ก็ประสานกับทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้ใหม่ด้วยเนื่องจากบ้านเดิมก็เสียหายจากน้ำท่วม
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงช่วงนี้อากาศร้อนนะ ก็ ฝากเตือนไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าเด็กๆที่ทนร้อนไม่ไหวแล้วไปกระโดดน้ำครูมาพร
ค่ะ
ไปเล่นน้ำตามบ่อตามคลองอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นไข้เป็นตะคริว
ค่ะ
หรือว่าไปกินน้ำสกปรกเข้าไปก็อาจจะทำให้เจ็บป่วย
ค่ะ
อย่างน้องกันเนี่ยเล่นน้ำตอนช่วงน้ำท่วมด้วยไง โรคแทรกซ้อนก็ประดังเข้ามาตัวเองก็ป่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
น้องหลับตลอดเวลาเลย คุณผู้ชมคะแล้วก็อากาศร้อนๆอย่างนี้ค่ะหลายบ้านก็ใช้ไฟกันถึงแม้ว่าจะมีการประกาศขึ้นค่า FT ค่าไฟจะปรับแพงขึ้นก็ตามแต่แน่นอนหลายบ้าน ไม่เป็นไร หลายบ้านบอกจ่ายได้ ขอให้เย็นไว้ก่อนทนไม่ไหวจริงๆอากาศร้อน
ขึ้นมาอีก30สตางค์ต่อหน่วยบางบ้านเขาบอกโอ้ฉันมีสตางค์จ่ายจิ๊บจ้อย
ค่ะ เคยจ่ายเดือนละพันก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก 70-80 บาทโอ้ยไม่เป็นไรก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ชามละ50ยอมจ่ายได้ดิฉันจะบอกว่าอย่างน้อยช่วยมองบิลค่าไฟบ้างนะคะ
ครับ
ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบกันว่าบ้านไหนจ่ายได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปจ่ายได้ก็ตามสะดวกท่านแต่ว่ามีกรณีเกิดขึ้นอยู่ว่ามีบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดชุมพรคุณผู้ชมคะเจอบิลค่าไฟมาเดือนล่าสุด
ครับ
400,000
400,000 บาทเหรอ
ทำเอาสะดุ้งแทบจะเป็นลมเหงื่อตกจน
อันนี้อยู่กันกี่คนเนี่ยอยู่กันเป็นร้อยคนหรือเปล่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
หนาวเลย ไม่ขนาดนั้นก็บ้านอยู่อาศัยธรรมดาไม่ได้มีอุตสาหกรรมไม่ได้ทำโรงงานแต่อย่างใดเป็นบ้านของคุณอัมพาพรหลีกาญจนาหรือคุณหมวยเป็นผู้ช่วยพนักงานพัสดุที่อบจ.ชุมพรบ้านอยู่
อ๋อ ครับ
ที่ชุมพรเนี่ยนะคะนำใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าซึ่งออกมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกระบุรีร้องเรียนต่อผู้สื่อข่าว ที่ในพื้นที่นะคะบอกว่าให้มาดูคือเธอทำงานอยู่อบจ.ที่ชุม